แล้วนะสามสองหนึ่งเอามาภาคที่สองได้เลิกแล้วเป็นไงบ้างครับต้องเตวันนี้ดีใจไหม
ครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ กลัวกลัวมากๆเลยตื่นเต้นจนไปตัดผมตัวเองครับไม่มีที่ลง ก็เออก็อยากให้ให้ให้ไปดูก่อนครับเหมือนเดิมครับไม่อย่าคาดหวังกับกับกับหนังของเราเลยผมทำเต็มที่แล้วพวกเราทำเต็มที่แล้ว
อันนี้เรื่องจริงไหมเครียดจนไปตัดผมเลยเหรอ
ไม่ได้เครียดครับตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ใช่
แล้วมันแบบมันทำอะไรไม่ถูก
ไม่มีที่ลง
ตัดผมก็เลย
ตัดเลย
เออเป็นทางออกใหม่เออ
ครับ
มันหายเหนื่อยไหมคะเพราะว่าเห็นว่า ภาคนี้ถ่ายทำนานมาก แล้วก็มีอุปสรรคเยอะมาก
อืม
วันนี้แหละครับมันจะรู้ว่าหายเหนื่อยหรือว่าไม่เหนื่อยแล้วก็จริงๆก็แบบ ก็มีความสุขในตอนทำงานแล้วก็ก็โอเคแล้วคือทุกคน ที่ถามมาก็แบบพยายามทำให้เหมือนมามาทำงานเหมือนเรามาเล่นกับเพื่อนมาอยู่ในครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนมีความสุขโอเคแล้ว
เออวันนี้เป็นไงบ้างคะ ตาต้าตาต้าวันนี้เป็นยังไง เป็นยังไงคะหนังสำเร็จแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ก็รู้สึกดีใจอะไรเนี่ย รู้สึกดีใจครับมวลครับที่ได้เห็นหน้ากับมัวจะบอกกันทุกเรื่องเลยว่า ถ้าเราอะทำงานกันแบบมีความสุขผมเชื่อว่าคนที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความสุข
เออ
จริงๆครับแล้วเราก็มีความสุขกันอย่างเดียวนะครับไม่ทำอะไรกัน มาก
อันนี้ก็แบบเป็นหมู่กันที่เก่า
ใช่ครับแล้วก็เหมือนที่ต้องเตต่อไปครับความยากคืออย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ทั้งพี่โรเด้งทั้งพี่เน็กก็เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
เออ
เราทุกคนก็ใช้คำว่า ตื่นตระหนกเลยเพราะว่าเอาในตอนนี้ไอเอาในตอนนี้ แต่เขาแก้สถานการณ์ได้ดีมากเลยครับ เขา เขาดงเด้งคนที่เจ็บ
ไกล
เดี๋ยวไปรอดูครับ ครับก็สนุกครับ
นี่หลังหลัง
ใช่ใช่ มี stand-in ด้วย
มีมีเกือบถอดใจระหว่างทางใช่ไหมต้องเต
ใช่
ตอนนี้มันเจอปัญหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อเพราะว่าแบบ มันถ่ายไม่ได้อยู่แล้วไม่รู้ว่าจะจะอาการจะดีขึ้นไหมอาการจะหายกลับมาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็เราจะได้ถ่ายต่อหรือเปล่าแล้วก็พอ พอได้มีเวลาอยู่กับตัวเองก็เลยไปแก้บทแล้วก็ทำให้ให้บทที่แก้กลับกลายเป็นบทที่เราชอบ มากๆกว่ากว่าเดิม
ถ่ายไปด้วยแก้ไปด้วย
ใช่
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมภาคนี้ถึงเลือกเป็นโจอี้กับน้องอุ้ม
คือไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นภาคนี้ก็ได้ครับคือผมอยากมีหนังสักเรื่องแล้วอยากให้ให้เพื่อนผมมาเล่นด้วยให้ให้คนที่เราติดตามแล้วชื่นชมความสามารถเขามาเล่นด้วยมันมันน่าจะ มันน่าจะง่ายแล้วก็น่าจะมีความสุขในการถ่ายทำ มันมันแค่นั้นเลย
โจอี้นะครับหนังเป็นพระเอกหนังเรื่องแรก
ครับ
เออเป็นไงครับ
ทีแรกก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ว่าพอไปถึงสถานการณ์จริงแล้วได้พี่ๆที่เป็น เขาเป็นอยู่ในจักรวาลไทบ้านแล้วก็ช่วยแบบส่งในซีนต่างๆแล้วก็พี่ต้องเตก็ แนะนำต่างๆก็ผมก็เลยมันก็เลย อย่างว่าครับมันไม่เหมือนไปถ่ายหนังอะมันเหมือนไปเจอเพื่อนแล้วเราก็รู้สึกสบายใจแล้ว มันมันก็ออกมาพอพองานมันรู้สึกสบายใจที่จะทำมันออกมาดีมากผมก็เลยแบบคือมันก็ผ่านไปได้แต่ก็แต่ก็เป็นเขาเรียกว่าครับเพื่อน
อย่างล่ะ
แต่ว่าแบบมันก็ท้าทาย ท้าทายแต่ก็รู้สึกว่า เราเราอยากชนะใจตัวเองด้วยแล้วก็ผมผมก็พอพอไปเล่นเรื่อยๆร่วมงานกับพี่ต้องเราเห็นความทุ่มเทของที่ทีมงานหรือพี่ต้องเองผมบอกเลยอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เรา เรามา ลุยไปด้วยกันเป็นยังไงก็แล้วแต่ ผมเป็นเรื่องนี้ ขอแบบทำให้เต็มที่เพื่อเพื่อเพื่อทีมที่ที่ทำด้วยกันตลอด
ให้ความให้ความน่าดูเท่าไหร่เราถ่ายทำเองแล้ว
ผมนี่เป็นแฟนไทบ้านมาตั้งแต่ดูทุกภาคดูทุกภาคแล้วผมรู้แล้วพอได้เล่นจริงผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมก็สนุกครับ
เออ
ครับ
ผมบอกว่าเป็น
กลายเป็นชอบงานแสดงเลยไหมพี่
ชอบครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยบอกคุยกับพี่ตาต้าอยู่ว่า
ผมถามผมถามเขาว่าถ้ามีหนังติดต่อเจ้าเล่นอีกไหม
ไม่ เพราะว่าเรื่องนี้ผมใช้พลังงานเยอะมากใช้ใช้พลังงานเยอะมากแล้วแบบ เออแบบ คือนี่ครับมันก็เลยแบบขอขอปีนี้ขอพักเรื่องการแสดงก่อนขอแบบคุยคุยงานเพลงแบบคุยแบบคอนเสิร์ต เตรียมเตรียมอัลบั้มใหม่ก่อนดีกว่าอะไรแบบนี้
อุ้มล่ะคะ
ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นแฟนไทบ้านอยู่แล้วดูมาเหมือนกันแล้วก็ดูสัปเหร่อภาคแรกด้วยแล้วพอรู้ว่าเราจะได้อยู่ในสัปเหร่อสองก็ดีใจมากๆแล้วการทำงานกับทีมไทบ้านก็สนุกมากเหมือนเขาคือเขาเหมือนแบบอยู่กันเหมือนเพื่อนอะเราก็เข้าไปก็เหมือนได้เพื่อนด้วย ว่า happy มาก
ต้องเตรียมมือรับมือความดังไงภาคแรกเราทำไปเจ็ดร้อยล้านแล้วอะ
ฮะ
เราจะต้องเตรียมรับมือกับความดังชื่อเสียงยังไงฮะภาคแรกทำไปเยอะเลย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าภาคแรกเขาแบบรายได้แบบถล่มทลายมากแล้วเราก็หนึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดร้อยล้านมา พาที่บ้านไปดูด้วยตอนนั้นก็สำหรับภาคนี้ มันยังยังรับมือไม่ถูกเลยว่าเออเราตื่นเต้นในในวันนี้เราก็อยากดูไปพร้อมๆทุกคนเหมือนกันว่าว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไง
feedback ที่เข้ามาพร้อมรับช่องทางเลยไหมคะต้องเต
ครับด่าได้เหมือนเดิมครับ ถ้าด่าแรงผมก็ด่าคืนเหมือนเดิม
กระดาษยังไงเอาขอบเขตยังไงเราให้วิจารณ์ยังไงได้บ้าง
ผมวิจารณ์ได้เต็มที่ครับวิจารณ์ได้เต็มที่ครับคนคนไทยแบบเน้นอิสระอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มีกรอบไม่ได้ห้ามเลยครับคอมเมนต์ได้เต็มที่ครับหนังดีไม่ดีด่าได้เต็มที่เลยครับ
ถ้าด่าแรงเหรอ
ด่าแรงก็ ก็ด่าคืนแค่นั้นครับแต่ก็แบบ ก็ไปดูก่อนครับคือที่แน่ๆคืออย่าอย่าอย่าด่าตามเพื่อนครับ
เออ
อย่าด่าตามกันไปดูก่อนครับไปดูมันไม่ดียังไงที่ด่าได้พวกผมได้เต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าจะมีภาคสามต่อเลยไหมคะ
ถ้า ถ้าถ้ามีเงินทำต่อก็ก็เรื่อยๆครับ
แต่ยังไม่ได้วางใช่ไหมไม่ได้วางเรื่องอะไรเลย
ยังครับมันมีเรื่องไทบ้านภาคสามอีกด้วยครับ
อ๋อ คาดหวังกันยังไงบ้างครับแต่ละคน ตัวตัวเองก็ได้อะ คาดหวังยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้
ก็ ก็ใจจริงก็อยากให้มันแบบทะลุหลายๆล้านเพราะเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หลายๆร้อยล้านเลยครับ ผมเนี่ยคิดว่าคิดว่า อยากส่งไปถึงใจคนเลยครับ ก็เอาพี่ต้องเองคอยไปนะหมายความว่าจริง
เขาก็อยากส่งไปถึงใจคนเลยครับ
เออ
ไม่ไม่ยังไม่ได้
ก็แค่ก็ได้
อ่า
พอยาก
เข้าไปแล้ว
บอกไปโหลดบอกอย่างบอกไปโหลด
ครับผมกับฝากหนังเรื่องนี้นะครับกับ รางวัลไทบ้านก็เดินทางมาหลายปีแล้วนะครับ ปีเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึงในเส้นทางจากวันไทบ้านนะครับก็อยากให้ขาดเรื่องใดเป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมยังอยากให้ติดตามแล้วก็รับชม เพื่อจะ เบื้องห้องผ่านต่อไปนะครับ การดำเนินเรื่องของเรานะครับฝากทุกคนนะครับครับ
เนี่ยทั้งสองคนฝั่งสามคนเลยฝั่งนี้ค่ะ ฝากเลยฝากหนังเลยครับ
ครับก็ ผมอยากจะใช้คำว่าอย่าเพิ่งเชื่อใครจนกว่าจะได้ดูด้วยตาเองครับ ก็ผมอยากจะฝากก็ผมอยากจะฝาก ครับ ครับผมอยากจะฝากทุกคนนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อใครจนกว่าจะได้ไปสัมผัสด้วยตัวตัวเองครับฝากด้วยครับสัปเหร่อสองครับครับ
กันดีเนาะ
ถ้าจะด่าต้องด่าด้วยตาตัวเองนะเออ